พบกับผม Toze Channel อีกครั้งหนึงนะครับกับเล่นเพลงเก่านะครับเพลงนี้ครับ อาย อายของ y not seven ครับผมจากอัลบั้มเย่ ไอไม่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  นี่แหละครับคนนี้แหละครับคนนี้แหละครับผมคนนี้แหละครับคนนี้แหละครับล้านเปอร์เซ็นต์คนนี้แหละครับคนนี้แหละครับคนนี้แหละครับผม คนนี้แหละครับนี่แหละรักผมจริงใจคนนี้ละเว้ยคนนี้ละเว้ยคนนี้ละเว้ยเฮ้ยคนนี้แหละครับคนนี้แหละครับจ้าบแน่นอนคนนี้แหละครับคนนี้แหละชัดมันแงอยู่แล้วครับ คนนี้แหละครับคนนี้จะรักผมทั่วเลยไปไปมามาสวยอยู่ดีๆก็จากไป อยู่ดีๆก็ให้ตัว อยู่ดีๆก็หลุดมือไป อุตส่าห์คุยเกือบตายอายอายสุดท้ายก็โดนโหเพราะว่าคุยโตเอาไว้ อายอายสุดท้ายโดนยำใหญ่ไม่เห็นใจผมบ้างเลย จะให้กับผมจะให้กับผมเอาหน้าไปไว้ไหนเอาไว้บนหัวเอาไว้บนหัวโอ้ยมันอาย ให้ผมให้กับผมเอาหน้าไปไว้ไหน ไว้บนไปเอาไว้ไว้ไว้หายหน้าคน นี่คนรอกันนี่ก็ล่อคนนี้ก็ล่อผม คนผมไปผมหน้าไม่อาย คนก็ล่อคนนี้ก็ล่อมันก็ล่อผม ก็ล่อล่อนี่เขาผมแทบตายไปมามาซวยอยู่ดีๆก็จากไป ไอ้มาซวยอยู่ดีๆก็ให้ตัวไปไปมามาซวยอยู่ดีๆก็หลุดมือไป อุตส่าห์คุยเกือบตายอายอายสุดท้ายก็โดนโผเพราะว่าคุยโตเอาไว้ อายอายสุดท้ายโดนยำใหญ่ไม่เห็นใจผมบ้างเลย อายไหมอายไหม เว้ยคนนี้เราเว้ยคนนี้เราเว้ยเฮ้ย นี่ครับคนนี้แหละครับจ้าบแน่นอนคนนี้ละชัดคนนี้ละชัดมันแย่อยู่แล้วครับ นี่ครับนี่นั่งผมช่วยเลย อยู่ดีๆก็จากไป อยู่ดีๆก็ให้ตัว อยู่ดีๆก็หลุดมือไป ตาคุยเกือบตายอายอายสุดท้ายก็โดนโหเพราะว่าคุยโตเอาไว้ อายอายสุดท้ายโดนยำใหญ่ไม่เห็นใจผมบ้างเลย อายอายสุดท้ายก็โดนโหเพราะว่าคุยโตเอาไว้ อายอายสุดท้ายโดนยำใหญ่ไม่เห็นใจผมบ้างเลย